คุณสมศักดิ์ก็คือเป็นตัวแทนของแกนนำพันธมิตร
ครับ
ไปเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสมศักดิ์เนี่ยจะต้องนำฉันทามติของแกนนำไปชี้แจงให้กับสมาชิกพรรคการเมืองใหม่และไปชี้แจงกับการบริหารพรรค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์คืนนี้อยู่กับหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่อดีตนะครับอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคุณสมศักดิ์ โกศัยสุขคุณสมศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสมศักดิ์ถามตรงๆขอให้ตอบแบบตรงๆทำไมลาออกจากการเป็นแกนนำพันธมิตรฮะ
สาเหตุที่ลาออกนะครับก็เรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
มาเป็นพรรคการเมืองใหม่ต้องทำงานอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ของกฎหมายและข้อบังคับ
ครับ
ระเบียบของพรรค เราก็ได้เตรียมการที่จะเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมีขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ก็เลือกตั้งซ่อม
ครับ
ที่สุราษฎร์ก็จะส่งก็ไม่ได้ส่งที่เขตหก
ไม่ได้ส่ง ครับ
พอจะส่งก็ไม่ได้ส่งก็เลยเตรียมการมาโดยตลอดที่จะให้มีการเลือกตั้ง ทีนี้แกนนำก็นัดประชุมวันที่ สิบหก มีนาคม นะครับที่บ้านพระอาทิตย์ มีการประชุมกันก็มีการเสนอกันว่า ไม่ต้องการอยากให้มีการเลือกตั้ง
อืม
แล้วผมก็ถามว่าแล้วจะทำยังไง เดี๋ยวก็ค่อยทำค่อยๆชุมนุมกันแล้วก็สร้างกระแสขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง ผมก็บอกว่าอย่างนี้ก็เท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองใหม่มันผิดกฎหมาย
ครับ
กรรมการบริหารพรรคกรรมการสาขาพรรคหรือผู้ปฏิบัติงานของพรรคนี่ ติดคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปีนะอย่างนี้ไม่ได้
นะฮะ
ทีนี้ ก็ตกลงก็ ปรับเสนอขึ้นมาอีกถ้าไม่สามารถที่หยุดยั้งการเลือกตั้งได้ ก็ ถ้ามีการเลือกตั้งจะต้องรณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์
ฮะ
Vote No
อืม
นะครับทีนี้การที่ไม่ให้มีการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่รู้จะตีความอย่างไรก็แสดงว่า
ฮะ
ให้มีการเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ตอนนั้นแกนนำอยู่กันครบทั้งห้าคน
ครบห้าคน
แล้วก็คุยกันว่าไม่อยากให้มีการเลือกตั้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งแล้วก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คุณสนธิบอกว่าต่อไปนี้ไม่อยากกินยาแทนใครแล้ว นะเบื้องบนเล่นกัน ลักไพ่หลายหน้า
ครับ
ผมก็ คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะแบบนี้มันแปลว่าอะไร
อืม
ทีนี้พอมาถึงเมื่อเขาบอกว่าถ้าหยุดยั้ง
การเลือกตั้ง
การเลือกตั้งไม่ได้ก็จะให้
ครับ
Vote No
อืม
ผมบอกว่าผมเป็นหัวหน้าพรรคนะตามกฎหมายนั้นการตัดสินใจใดๆนะครับ Vote No นี้ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าต้องไปประชุมกรรมการ บริหารกรรมการสาขากรรมการศูนย์ทั่วประเทศ
อืม ฮะ
นะครับคุณต้องเข้าใจนะและมติยังไงผมก็ต้องเคารพตามนั้น
อืม
เพราะผมเป็นนักประชาธิปไตย
ครับ
นะครับคุณสนธิก็บอกว่า ก็รับได้นะครับแล้วก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ เขายังผมยังบอกว่าออกมาถ้าตรงกันก็โอเคนะ
ครับ
ถ้าไม่ตรงกันก็ อย่าโจมตีอย่าใส่ร้ายอย่ากล่าวหากัน
อืม
นะครับเพราะว่าแค่ Vote No พรรคการเมืองใหม่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ว่าเราเคารพสิทธิ์ของพี่น้อง
ครับ อืม
แต่ว่าพรรคการเมืองใหม่เขาจะตัดสินใจยังไงก็ต้องเคารพกัน
ฮะ
ทั้งหมดโอเค
ครับ
คุณทั้งพี่จำลองทั้งห้าคนโอเค
ฮะ
ผมก็ ขอเวลามาประชุม นัดประชุมวันที่ยี่สิบสอง ผมก็ถามกรรมการศูนย์สาขาทั่วประเทศกรรมการบริหารทุกคนว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยให้พูดขึ้น
อืม ฮะ
ลุกขึ้นพูดทุกคนทุกคนนะครับ กรรมการศูนย์สาขาทั่วประเทศก็ ยืนยันว่าให้ส่ง
อืม
พอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยขึ้นโจมตีกล่าวหา แถลง
ฮะ
ถล่มเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
อืม กสันอยากจะเป็นสสหลงลาภหลงยศ
สารพัด หลงราบหลงยศอะไร
อยากเป็นสสตัวสั่น
สารพัดแล้วก็เรื่อง ต่อมาเนี่ยเยอะมากนะเอาตรงนั้นก่อน
ครับ
นะครับกล่าวหาตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งว่าถึงวันนี้นี่หลายเรื่องรับเงินรับทองพรรคกับพลัง
อืม ฮะ
พรรคเพื่อไทยบ้างพรรคประชาธิปัตย์บ้างอะไรต่ออะไรไม่รู้มีคอนโดบ้าง
อืม คุณสนธิบอกว่าถ้าอยากออกทำไมไม่ออกเงียบๆคุณสมศักดิ์เนี่ยรับงานใครมาทำลายพันธมิตรหรือเปล่าวันนี้รุนแรงที่สุด
อ่าอ่าเดี๋ยวจะต่อไปนะครับ
ครับ
ทีนี้ ผมก็ไปแจ้งวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ประชุมอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายี่สิบสามถล่มแล้ว
ครับ อืม
นะพอวันที่ยี่สิบสี่ไปแจ้งให้ทราบวันนี้มติเป็นอย่างนี้
ฮะ
นะคุณสนธิก็เดินขึ้นข้างบนผมบอกว่าพี่จำลอง คุณสนธิมาอยู่
ครับ
แกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปบอกเอง
อืม
นั่นก็จบนะครับผมถือว่าความเป็นผู้ใหญ่กันเนี่ยเมื่อพูดกันแบบนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ถ้ายังปฏิบัติกันไม่ได้แล้วโจมตีกล่าวร้ายจนมันไม่ใช่มิตรแล้วอย่างนี้
อืม
นะรุนแรง มากมายซึ่งนี่คือเป็นประเด็น เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็มองว่าถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เราเป็นพรรคผมก็มาประกาศในพรรคว่ากรรมการบริหารกรรมการศูนย์สาขานะขึ้นห้ามขึ้นนะเพราะถ้าขึ้นไปพรรคจะถูกยุบ
ฮะ อืม
และถูกคนจะถูกลงโทษตามกฎหมาย
ครับ
ทุกคนก็ยุติการขึ้นเวที
อืม
นะครับทีนี้ทางสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยเขาก็เป็นคนส่งผมไป ผมก็มาบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดีแล้วก็ เขายัง ก็มีคณะกรรมการปกป้องแผ่นดินจำได้ไหม
ครับ
มีการพูดคุยกันว่าเดี๋ยวเขาจะ วันที่หกเนี่ยเป็นวันจักรี
อืม ฮะ
นะครับแล้วก็จะไป ถวายคืนอำนาจหรือในลักษณะแบบนี้นะครับ
ฮะ อืม
อ่าแต่ทีนี้ ปั่นกระแสจนกระทั่งว่าวันที่ห้าเมษายน จำได้ไหมครับ
ครับ
ทหารสี่เหล่าทัพออกมาประกาศ ไม่มีการปฏิวัติ
อืม
ใครเคลื่อนกำลังพลถือว่าเป็นขบฏ
ฮะ
กระแส Vote No ก็จะขึ้นมาเต็มที่เลยหลังจากวันนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าไปตรงนั้นไม่ได้
ฮะ
แล้วก็มามาเพิ่ม Vote No
ตกลงคุณสมศักดิ์กำลังจะอธิบายว่ามันมีการคุยกันในหมู่แกนนำพันธมิตรที่ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งคุณสมศักดิ์ตีความว่าไงฮะเรียกทหารปฏิวัติอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ไม่มีการเลือกตั้งแล้วจะทำไงรัฐธรรมนูญไม่มี
ครับ
แล้วพรรคการเมืองเนี่ยจะต้อง ดำเนินการไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
อืม
ไม่มีการเลือกตั้งทำยังไงล่ะ
คุณสมศักดิ์คิดว่ามันคืออะไรฮะ
อ่ามันคือก็ถามว่าจะทำไงตอบไม่ได้แต่ก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการ พยายามมีรายชื่อบุคคลที่จะเป็นส, สภานิติบัญญัติอะไรของเขา สนอะไรก็ไม่รู้นะเตรียมการ
คือมีการเตรียมการ ที่จะใช้วิธีการนอกรัฐธรรมนูญเพื่อเข้าสู่อำนาจอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
อ่า อ่าแล้วมีแล้วผมก็ถามว่าแล้วใครเป็นรัฐมนตรีใครเป็นนายกก็ไม่มีใครตอบ
ครับ
มันมีลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
อืม
นะผมก็ต้องตีความอย่างนั้นแต่นี่ผมเป็นนักประชาธิปไตยผมได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนระดับโลกนะ Human Rights Award จาก อดีตประธานาธิบดีฟรีดริกเอเบรตเยอรมนีเป็นคนรู้จักทั้งโลก
ครับ อืม
นะครับอันนี้ไม่ได้ไปคุยฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจผมต่อต้านเผด็จการมาทุกรูปแบบตลอด แล้วผมก็เป็นที่ปรึกษาสรสผมก็มารายงานสรสก็เลยเข้าไปประชุมกัน
ฮะ
มาประชุมกันเขาก็บอกเขาเป็นคนส่งผมไป
อืม
ตอนเป็นแกนนำนะครับปีสี่เก้าเขาก็เลยมีมติกันว่างั้นเอากลับและคุณสาวิตเป็นเลขาก็เอากลับด้วยเพราะธรรมนูญของสรสเขาบอกว่าต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบเหมือนกัน
ครับ
เมื่อทหารออกมาอย่างนั้นประกาศออกมาอย่างนั้นเห็นชัดแล้วว่า ถ้าสื่อทั้งหลายจับประเด็นได้ว่าช่วงนั้น แม้แต่คุณกกตคนหนึ่งท่านก็ยังบอกว่า ถ้าใครจะปฏิวัติก็ปฏิวัติไปตอนนี้มันซื้อเสียงกันเยอะอะไรเนี่ย
อืม
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคยังเอาจดหมายไปยื่นหนังสือให้กับกกต
ครับ
บอกว่า อย่างนี้มันไม่ถูกการเลือกตั้งในกกตไม่ควรใช้สิทธิ์เกิน สามหมื่น บาทไอ้ สามพันสามแสน
อืม
บาท
อืม
แล้วก็ถ้ามีการทุจริตเลือกตั้งให้ประชาชนเป็นคนดำเนินการตรวจสอบ
ครับ อืม
ให้รางวัลเลยเช่นเขตนี้เลือกตั้งสิบล้านประชาชนเขา ข่าวมาแจ้งกกตกกตให้ใบแดงหรือใบเหลือง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเลือกตั้งเนี่ยให้ผู้สมัครที่มันโกงอ่ะ
ครับ
จ่ายเงินให้กับประชาชน
ครับ
นะครับผมให้ให้ผมว่าต้องมันต้องแก้ตรงนั้น
ตกลงข่าวลือเรื่องปฏิวัติที่คุยกันหนาหูแล้วรัฐบาลรู้ว่าทุกฝ่ายมาปฏิเสธว่าไม่จริงเนี่ยมันมีมูลเหรอฮะช่วงนั้นที่ตบเท้ากันพึบพับเนี่ย
ก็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 มันมาจากกระแสอย่างนี้
ครับ
ฉะนั้น สรสนะสสสี่สิบสาม สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจสมาชิกประมาณเกือบสองแสนคนเขาประชุมกันตัวแทนทั้งหมดมีมติ
ครับ
ให้ผมกลับมาแล้วเขาก็ต้องกลับมา
คือไม่เห็นด้วยการปฏิวัติว่างั้นเถอะ
ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนั้นเพราะว่า สลสเนี่ยข้อบังคับของรัฐวิสาหกิจเองนะทุกแห่ง
ครับ อืม
จะเขียนไว้เลยในฐานะที่ผมเป็นอดีต เลขาธิการเนี่ยจะเขียนเอาไว้ว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกคนต้องสนับสนับสนุนการปกครองในระบบรัฐธรรมนูญ
แล้วทำไมสิบเก้ากันยาอยู่เฉยฮะ
สิบเก้ากันยาเนี่ย
ปฏิวัติเหมือนกันเลยนะฮะ
ปฏิวัติแล้วเราจะไปทำยังไงล่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นด้วยตัวผมผมไม่ได้เห็นด้วย
คุณสมศักดิ์อยู่ในแกนนำพันธมิตรนะฮะ
อยู่ในแกนนำแต่ผม
แล้วก่อนหน้านั้นนี่แกนนำพันธมิตรก็มีแนวโน้มว่าจะเรียกทหารออกมาปฏิวัติแล้วเวลาทหารมาปฏิวัติจริงๆเงียบกันหมดฮะ
มาไม่ใช่ผมนี่ผมไม่เห็นด้วยตอนนั้นผมไปรับรางวัลนะวันที่สิบเก้าผมไม่ได้อยู่ประเทศไทย
จุดยืนตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ผมผมไม่เห็นด้วยผมพูดตลอดนะผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจและเราก็ไม่รู้ว่าเขามายึดเมื่อไหร่
ครับ
นะครับ ความจริงเนี่ยเรา สมาพันธ์แรงงานรัฐกิจช่วงนั้นเขาจะจัดกิจกรรมอะไร
แต่ตอนนั้นก็อยู่ร่วมหัวจมท้ายกับพันธมิตรไม่ใช่เหรอแล้วพันธมิตรนี่แหละ
ร่วมร่วมร่วมแต่ว่าแต่แต่ว่าเราไม่ได้รู้ผมไม่ได้รู้เรื่องว่าใครจะยึดอำนาจแต่ไม่มีใครรู้
ครับ ตกลงตอนนั้นจะบอกว่าอธิบายได้ว่าไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยผมไม่เคยเห็นด้วยเลยทั้งชีวิตในเรื่องการยึดอำนาจเนี่ยแล้วก็เราไม่เคยไป ผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรว่าเขาจะมายึดอะไรแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์กับทหารเป็นส่วนบุคคล
แต่ยึดแล้วก็แล้วกันไปอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็ประชาชนทั่วไปจะว่ายังไงล่ะแล้วใครจะออกมาเห็นไม่ใครกล้าออกมาเลย
อืม
ก็ใครจะกล้าล่ะมีปืนมีรถถังไม่เห็นใครต่อต้านออกมาสักที
ทีนี้ผมกลับเข้าสู่ประเด็นที่เราคุยกันต่อทีนี้ว่าพอกระแสปฏิวัติคล้ายๆกับว่าปลุกไม่ขึ้น
ครับ ทีนี้ประเด็นประเด็น
โหวต Vote No มายังไงฮะ
อ้าว Vote No ก็มีการเสนอว่าถ้าไปทางนั้นไม่ได้ก็ Vote No
ครับ
ผมถึงถามว่า Vote No แล้ว แล้วมันจะปฏิรูปการเมืองตรงไหนก็ก็เริ่มถอยมาเป็นการปฏิรูป
อืม
ปฏิรูปยังไงแล้วก็คนที่ได้เขาก็ได้ไป Vote No นะครับประโยชน์ก็จะได้กับ พรรคคุณทักษิณมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่า เสียงเขานี่นิ่งอยู่แล้ว
อืม
และพวกที่จะมารณรงค์นี่ไม่ไม่ไปลงให้อยู่แล้ว
ฮะ
แล้วไอ้นอกนั้นก็ไม่ไปลงให้พรรคอื่น แล้วตกลงใครได้ประโยชน์
คือเกม Vote No เนี่ยประชาธิปัตย์จะเสียประโยชน์คุณทักษิณยังไงก็ได้คะแนนที่สนับสนุนอยู่แล้ว
อ่าก็ผมไม่ผมไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะเสียไม่เสียแต่ว่าคะแนนฝ่ายคุณทักษิณนี่ได้แน่นอน
ครับ
และทีนี้ต่อไปทำยังไงพอก็ได้สมมติว่าเป็นรัฐบาล อ้าวอาจจะบวกกับคุณเนวินอะไรก็แล้วแต่เขานะในอนาคตพอเป็นรัฐบาลแล้วทำไงพันธมิตรก็ออกมาอีกใช่ไหม
อืม ครับ
ออกมาอีกแล้วตรงไหนก็ประชาชนก็จะถูกยิงถูกฆ่าอีก
อืม
แล้วตกลงใครได้อะไร
ครับ
นี่คือคำถามที่ไม่ใครตอบได้แล้วก็มาตอบบอกว่าเฮ้ยถ้าเราได้เสียงมากก็จะเอายังไงล่ะก็เอาคนที่ Vote No นี่มาชุมนุมใช่ไหม
อืม
มาชุมนุมแล้วผมพอรู้แนวทางในฐานะที่
เห็นภาพอะไรฮะถ้าเกิด
มีความ
Vote No แล้วประชาชนออกเสียงเยอะๆ
อ่า
คุณสมศักดิ์เห็นภาพอะไรในอนาคตฮะ
เห็นภาพก็เห็นภาพว่าก็จะรณรงค์ให้คนมาชุมนุมแล้วก็ไปต่อต้านรัฐบาล
อืม
อ้างว่ารัฐบาลมาไม่ชอบ
ครับ
แล้วทีนี้รัฐบาลเขาก็จะมีการปราบปรามแล้วประชาชนก็จะล้มตายแล้วมันปฏิรูปตรงไหน
ฮะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเก่าซ้ำซาก
อืม
นะครับมันไม่เคยปฏิรูปผ่านกระบวนการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยได้เลยในโลกนี้
ฮะ
ไม่มีประเทศไหนทำได้ ทีนี้
แต่คุณสมศักดิ์ก็อยู่กับเขามาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันในทำเนียบรัฐบาลนะฮะ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องเฉพาะกิจในเรื่องที่เรารณรงค์ในเรื่องการต่อต้านผมเนี่ยติดตามเรื่องการโกงการขายรัฐวิสาหกิจ
ครับ อืม
แล้วก็โกงในรัฐวิสาหกิจทั้งนั้นเห็นไหมที่เขายึดทรัพย์กลับมาเนี่ยผมถือว่าผมต้องทำหน้าที่เพราะการที่ได้อำนาจโดยไม่เป็นประชาธิปไตยแม้จะเลือกตั้งจะซื้อเสียงนี่ผมก็ถือว่าเป็นเผด็จการ ผมพูดบนเวทีตลอด
ครับ
นะครับฉะนั้นไอ้การที่เราถอนตัวเนี่ยเราไม่ใช่ทำลายพันธมิตร
อืม
นะครับแต่ในเมื่อผมไม่เห็นด้วยเป็นเสรีภาพเป็นสิทธิ์แล้วก็บอกแล้วว่าเราถอนตัวกรณีใดที่คุณเคลื่อนไหวเราเห็นเราอาจจะไปช่วยหยิบน้ำโดยไม่จำเป็นต้องขึ้นเวทีก็ได้แต่ถ้าเราไม่เห็นด้วยเราก็เราก็ไม่เอาด้วย
อืม ทีนี้คุณสนธิบอกทำไมไม่ถอนตัวออกมาเงียบๆคุณสมศักดิ์รับงานใครมาหรือเปล่าเพื่อที่จะทำลายพันธมิตร
ถอนตัวเงียบๆถอนได้ยังไงเงียบๆมันคนก็ต้องรู้อยู่ดีและผมไปเป็นกระบวนการผมมีสมาพันธ์แรงงานรัฐกิจผมไม่ใช่เป็นคนที่อยู่คนเดียว
อืม ครับ
นะครับมีมวลชนมีเคลื่อนไหวมาเป็นยาวนานนะครับมันนานไปตั้ง
ฮะ
สี่สิบห้าสิบ ปีมาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นผมเป็นไปในองค์กรเมื่อองค์กรถอนก็ต้องถอนตามองค์กร
ยังไงก็เป็นข่าวอยู่ดี
มันต้องเป็นข่าวอยู่ดีคุณจะไปปกปิดอะไรอ่ะจะเงียบอะไรอ่ะ
ฮะ อืม
แล้วแล้วไปกลัวอะไรล่ะเรื่องแบบนี้มันเป็นแตกแยกตรงไหนอ่ะอ่ะถ้าแล้วทำไมต้องขึ้นไปด่ากันนะเมื่อตกลงกันแล้ว
ครับ
นะครับเห็นไหมครับการขึ้นไปนี่ก็ทำให้ เสียหายพรรคที่ตนเองก็มีส่วนร่วมในการตั้งมา
ฮะ
นะครับแล้วก็
คุณคุณสมศักดิ์เลยให้สัมภาษณ์ต่อว่าคนหน้าเวทีนี้ก็ลดลง เอส เอ็ม เอส ก็ลดลงกระแสโหวตโนของพันธมิตรก็ปลุกไม่ค่อยขึ้นคุณสมศักดิ์ย้อนถามคุณสนธิกลับไปตกลงใครรับงานใครคุณสมศักดิ์ฮะประชาชนอยากรู้ตกลงใครรับงานใครฮะ
ผมที่ตอบถามไปเนี่ยนะเพราะว่าผมสงสัยว่าในเรื่อง
ครับ
เริ่มต้นนะ เรียกร้องปราสาทพระวิหารใช่ไหม
ครับ
เอ็ม โอ ยูให้ถอนออกมาถอนจากภาคีมรดกโลก
อืม มรดกโลกครับ
ผลักดันพวกที่ลุกล้ำอาณาเขตแล้วเดินตอนหลังเรื่องวีล่าอะไรเนี่ยนี่เราเห็นด้วยนะ
ครับ
แต่ตอนหลังก็มาเปลี่ยนโจทย์แบบนี้
อืม
แล้วเรานั่งอยู่ในที่นี่เราเราวิเคราะห์ได้ว่าเอจะไปในทิศทางแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมแล้วผมสงสัยว่าแล้วทำไมกระแส Vote No จึงมาโผล่ขึ้นมา
ครับ
นะแล้วก็ หมายความว่าเมื่อหยุดยั้งการเลือกตั้งไม่ได้นี่ผมก็รู้สึกสะดุดแล้วเพราะพรรคมันเข้าร่วมไม่ได้
อืม ฮะ
มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่สำหรับคนที่อยู่ในกรอบกฎหมายผมจะบอกว่าเหมือนกับให้ผมมาอยู่ในวัดนะให้ผมมาบวช
อืม
แล้วเสร็จแล้วคุณมาให้ผมทำผิดศีลผิดอะไรที่แรงๆอ่ะนะถึงกับปาราชิกอ่ะนะ
ครับ
นะมันมันทำได้ยังไง
ทำไมไม่ทิ้งพรรคกลับมาอยู่กับพันธมิตรเขาบอกพ่อแม่พี่น้องรอรับคุณสมศักดิ์อยู่แต่ถ้าไปอยู่กับพรรคเนี่ยในที่สุดจะถูกลืม
เรื่องนี้ผมไม่ได้ไปติดเรื่องนั้นเวลาตั้งพรรคห้าคนนะ
ครับ
ผมเป็นประธานยี่สิบห้าพฤษภาคมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
ประชาชนทั้งหมดลงมาให้ตั้งพรรค นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นความคิดกระสันคนเดียวนะครับเมื่อประชาชน
อืม
ตั้งพรรคทุกคนมาไม่ได้ทุกคน สมเกียรติก็อยู่ประชาธิปัตย์
ครับ
ความจริงก็มาได้นะถ้าจะมานะ
อืม อืม
ถ้าเคารพมติ
แล้วทำไมไม่มาฮะทำไมอาจารย์สมเกียรติไม่มาฮะ
ทำไมมาวันนี้เนี่ยเขาไปด่าเขาบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอะไรเป็นพวก ครับอะไรต่ออะไรไปว่าเขาแต่วันนี้ก็ยังอยู่เป็นลูกน้องศักดิ์
ครับ
นะครับไม่ไม่ก็ไปไปถามดูยังไม่มาผมถามว่าเมื่อไหร่จะมาจะมาเมื่อเหมาะสม
ครับ อืม
อ่า สมพิภพก็ไม่มา
ฮะ
อ่าตอนนั้น คิดว่าจะมีการเลือกตั้งไปกันได้ก็มาบอกว่าสงสัยจะมีได้คะแนนเสียงบ้างถ้าลงเลือกตั้งผมบอกมาสิผมไม่ได้มีกิเลส
อืม อืม
มาเลยก็ตอนหลังก็มาบอกผมว่าติดมูลนิธิมาไม่ได้ไม่มีใครดูแล
ครับ
และก็ต้อง เดี๋ยวจะเงินบริจาคจะไม่ได้เข้ามูลนิธิ
อืม
อ่าผมก็ไม่ว่าผมเห็นใจนะงั้นไม่ไม่ต้องมาก็ได้นะครับคุณสนธิผมเป็นผู้ก่อตั้งพรรคการเมืองใหม่จัดตั้งเสร็จคุณสนธิก็มาบอกว่าอ่าพี่สมศักดิ์
ครับ อืม
ผมขอเป็นหัวหน้าพรรคบอกไม่ต้องขอหรอกเพราะว่าเขาเสนอกันให้ให้ไปก็ให้ไม่ได้ไม่มีใครให้กันได้
ใครขอใครฮะตกลง
อ่าคุณสนธิไม่ใช่ขอนะแต่เป็นคำพูด เป็นคำพูดว่าเขาเนี่ยมาขอตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าผู้ก่อตั้ง
ครับ
ผมบอกว่าในห้าคนนี้นะถ้าใคร เมื่อใครถูกเสนอชื่อ
ฮะ
แล้ว ผมจะถอนตัวทันทีเพราะใครก็ได้เพราะผมไม่ใช่กสันอยากจะเป็น
ครับ อืม
นะครับแต่เมื่อไม่มีใครเอาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลัวมากๆในชีวิตก็คือว่าไอ้คุณมายืน ท่ามกลางสายฝนมาขอมติตั้งพรรคแล้วพวกคุณไม่มีใครรับผิดชอบสักคน
ครับ
คุณหายไปหมด
อืม
ผมบอกว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านนี่ ผมยินดีนะถ้าใครเสนอผมผมก็จะไม่ถอนเพื่อแสดงความรับผิดชอบในช่วงแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ
แต่คุณสนธิไม่ได้อธิบายแบบนั้นบอกว่าคนที่อยากเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่นี่มันเยอะมากแล้วก็ตีกันไม่มีข้อยุติคุณประพันธ์ก็เลยบอกว่าพี่ต้องเป็นเองพี่คือคุณสนธิต้องเป็นเองแล้วถึงจะเอาอยู่คุณสนธิเลยรับที่จะเป็นแทนหลังจากนั้นบอกว่าอยากกลับไปทำสื่อ
ในในช่วงนั้นนะไม่มีใครไม่รู้นะไม่เห็นว่ามีใครจะแย่งนะถ้าคุณสนธิจะเป็นนะทุกคนให้หมดอยู่แล้ว
ครับ
นะแต่แต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้แล้วพวกเรานี่เป็นนักประชาธิปไตยนะเราอยู่ในขบวนการนะเลือกตั้งมานะไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วในแรงงานเนี่ยนะ
อืม
ในระดับโลกก็เป็นประธานสหพันธ์แล้วอ่ะคือมันเลือกจนเราไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างเราเฉยๆเพราะเราไม่ใช่เป็นอะไร
ครับ แล้วคุณสนธิเล่าต่อบอกว่าพี่สมศักดิ์นี่แหละเป็นคนมาขอว่าอยากเป็นหัวหน้าพรรคตกลงคุณสมศักดิ์ไปขอคุณสนธิหรือเปล่าฮะ
มันจะไปขอได้ยังไงคุณสนธิตอนนั้นเขาลาออกนะพอเขาเป็นเสร็จเขาลาออกจากสมาชิกเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ลาออกหัวหน้านะ
อืม
ลาออกไปหมดทุกอย่างเลยเขาจะไม่มีส่วนอะไรแล้วไปขอก็ได้ยังไงล่ะ
ครับ
แล้วแล้วเขาจะ นี่แหละเขาแสดงว่าเขายังเข้าใจว่าพรรคนี้เป็นของเขาอยู่เรื่อง
ตกลงพรรคการเมืองใหม่นี่มันของใครฮะ
พรรคการเมืองใหม่มันก็ต้องเป็นของประชาชนของสมาชิกโดยหลักแล้วพรรคที่จะ
อันนั้นมันทางหลักการจริงๆมันของใครฮะคุณสมศักดิ์
มันไม่มีเจ้าของนะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าของใครจะเอาตามกฎหมายใช่ไหมถ้าเป็นตามกฎหมายมันก็ไม่มีใครเจ้าของมีแต่กฎหมายบอกว่าถ้าตัวแทนของพรรคก็ต้องให้หัวหน้าพรรค
อืม ครับ
ในการทำนิติกรรมในการที่จะไปทำกิจกรรมกับคนภายนอกอันนี้เป็นหลักกฎหมายนิติบุคคลธรรมดา
อืม ครับอันนั้นหลักกฎหมายแต่จริงๆในพรรคเนี่ยเวลาคุยกันนะ
มันมันไม่มีอ่ะไม่มี
ภาษาชาวบ้านนี่ถามว่าในพรรคการเมืองใหม่เนี่ยใครใหญ่ฮะ
ไม่มีฮะก็ต้องอาศัยเสียงกรรมการอะไรเวลาจะทำอะไรก็คุยกันนอกจากบางเรื่องที่เป็นอำนาจตามกฎหมาย
อืม
อันนี้ต้องยอมรับนะ
ครับ
อำนาจตามกฎหมายก็บอกว่าหัวหน้าพรรคต้อง
หัวหน้าพรรคต้องรับผิดชอบ
คอยควบคุมไม่ให้สมาชิกทำผิดถ้าผิดก็ถูกยุบพรรคหัวหน้าพรรคก็จะโดนปรับ
ฮะ อืม
แม้แต่ไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยเนี่ยอย่างคุณรัฐยุทธเรือมอเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อไม่แจ้งหัวหน้าพรรค
ฮะ อืม
หัวหน้าพรรคต้องจ่ายค่าปรับเนี่ยสองหมื่น เก้าร้อย สองหมื่นสองพันเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยคุณคุณรัฐยุทธที่โวยวายเนี่ยยังไม่เสียคืนให้พรรคเลย
ฮะ ตกลงใครจ่ายฮะ
ผมหัวหน้าพรรคต้องจ่าย
เป็นคนจ่ายป่ะ
อ่าเพราะกฎหมายเขาลงโทษที่หัวหน้าพรรค
ฮะ
ฉะนั้นนี่ต้องเข้าใจฉะนั้นหัวหน้าพรรคจึงก็ต้องดูแลอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วก็คุณสนธิบอกว่าบริจาคเงินให้พรรคสามล้าน
อืม
ผมก็กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบ ถ้าหากไม่เจอ คุณสนธิต้องบอกว่าคุณบริจาคผ่านใคร ถ้าแสดงว่าคนนั้นอม
ครับ อืม
นะเพราะว่าต้องกำลังให้คณะกรรมการตรวจสอบย้อนหลังว่า
แล้วเจอไหมสามล้านเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เจอ
ครับ
นะยังไม่เจอแต่กำลังตรวจสอบอย่างละเอียด
ถ้าไม่เจอต้องไปยังไงต่อฮะ
ถ้าไม่เจอก็ต้องให้คุณสนธิตอบมาที่ว่าคุณให้ใคร
ครับ
ถ้าคนนั้นรับไปแสดงว่าคนนั้น
แสดงว่ามีคนอมเงินในพรรคการเมืองใหม่
อมเงินในพรรคการเมืองใหม่ถ้าเป็นเรื่องจริงเพราะผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
ฮะ ครับ
นะแต่นั้นต้องต้องตรวจสอบเพราะมันพูดไปแล้วพรรคเสียหาย
ครับ
ตอนนี้กระบวนการข้างนอกที่มาโจมตีนะครับผมจะให้คนลาออกจากพรรคให้คนทำอะไรสารพัดคนมา
อืม
ไปบิดเบือนให้คนมาประชุมทั้งที่วาระมันไม่มี
อืม
นะครับในการประชุมใหญ่ว่ามาลงมติวันนี้พรรคเสียหายมาก
ตกลงจุดแตกหักจริงๆระหว่างพันธมิตรกับพรรคการเมืองใหม่มันอยู่จุดไหนครับคุณสมศักดิ์
ผมว่ามันอยู่ที่ว่าความเป็นอิสระของพรรคการเมืองใหม่เมื่อเราฟังนะพี่น้องจะเป็นพันธมิตรจะเป็นแกนนำเราฟัง
ครับ อืม
แต่ว่าเมื่อฟังแล้วมาตัดสินยังไงก็ต้องเคารพเขาเพราะว่าพรรคการเมืองอยู่ภายใต้กฎ กฎเกณฑ์กติกาและกฎหมาย
ครับ
ไม่สามารถที่จะทำผิดอย่างนั้นได้
อืม
และถ้าพรรคการเมืองใหม่ถูกสั่งขวาหันซ้ายหันเอาตามอารมณ์ตามใจผู้คนแล้วคุณบอกว่า ทักษิณนอมินีพรรค
ฮะ
เพื่อไทย
อืม
อ่าเรวินนอมินีพรรค
ฮะ
อะไรอ่ะ
แล้วพรรคการเมืองใหม่เป็นนอมิถ้าอย่างนั้นเป็นนอมินีของใครฮะถ้าอย่างนั้น
พรรคภูมิใจไทยแล้ว อ่าถ้าถ้าสั่งได้ก็แสดงว่าพรรคนี้ก็เป็นนอมินีของคนที่ต้องการจะทำทำที่ตนเองต้องการเพราะนั้นมันไม่ใช่ไง
ฮะ แต่คุณสนธิบอกว่าก็พรรคการเมืองใหม่เกิดจากพันธมิตรยังไงก็ต้องฟังพันธมิตร
พันธ พันธมิตรนั้นไม่ใช่คนคนเดียวเพราะคนที่มาเป็นสมาชิกก็มีทั้งพันธมิตรและไม่ใช่พันธมิตร
ครับ อืม
พันธมิตรคืออุดมการณ์
ฮะ
คือเจตจำนง คุณสนธิยังให้สัมภาษณ์นะครับตอนเป็นหัวหน้าพรรคบอกว่าพรรคการเมืองใหม่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะไปไล่พรรคการเมืองเก่าที่มีน้ำเน่าที่ไม่ดีเราจะได้กี่คนไม่มากน้อยไม่ใช่สำคัญแต่ทำให้พรรคนี้เป็นพรรคที่
อืม
เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ซื่อสัตย์เสียสละกล้าหาญทำงานเป็น
อืม
เนี่ยเราก็ยึดหลักแบบนี้
นะฮะ
นะยึดหลักแบบนี้ฉะนั้นไม่ใช่ว่าพรรคคนนั้นเป็นเจ้าของฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนั้น แอร์ให้ไปจะขอคืน
ใครให้แอร์มาฮะ
ไม่รู้ที่เขาพูดตัวนั้นน่ะ
ฮะ
ผมก็ยังต้องไปตรวจนะเพราะจำไม่ได้
นะฮะ
ก็บอกว่าเนี่ยเขาให้แอร์มาไปจากตังมาก็จะไปขอคืน
อืม
ซึ่งมันโดยหลักแล้วเนี่ยก็ เราก็ไม่รู้ต้องไปดูรายละเอียดว่าเพราะใครบริจาคเงินเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะต้องมีหลักฐานมี ปรากฏชัดเจนอยู่ตามกฎหมายของพรรคการเมือง นะครับ
คุณสมศักดิ์ทะเลาะกันมารุนแรงขนาดนี้กล่าวประนามหยามเหยียดกันบนเวทีขนาดนี้พรรคการเมืองใหม่ยังเหลืออนาคตอีกไหมฮะ
ผมคิดว่า การต่อสู้นี่มันต้องพิสูจน์ว่าอะไรความถูกความผิด นะครับการตั้งพรรคกันขึ้นมาเราถ้ามีคนดีมีคุณธรรมศีลธรรมเข้ามาบริหารจัดการมันก็สามารถที่จะดำเนินการไปได้ ขณะนี้เราจึงมีปัญหาก็มีการ เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับที่จะคนนอกเข้าไป กดดันนะครับที่จะไปทำให้เกิดมีปัญหาในส่วนของกรรมการก็มีปัญหาก็ต้องปรับปรุงก็ต้องแก้กันไป
ครับ
นะครับ
เดินยังไงต่อฮะในเมื่อพันธมิตรก็บอกว่าจะเอา Vote No เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ก็โหวตไปแต่ทางนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎตามเกณฑ์กติกาและกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือตอบโจทย์ คืนนี้กับหัวหน้าพรรคการเมืองใหม่นะครับตอบโจทย์คืนนี้ฮะขออนุญาตทิ้งท้ายคุณสนธิเปิดประเด็นไว้แล้วนะครับว่าจะสามารถกลับมาคุยกับคุณทักษิณชินวัตรได้มีสามข้อฮะแล้วคุณทักษิณก็รีบตอบกลับมาทันทีฮะว่าสามข้อนั้นคุณทักษิณคิดอย่างไรก่อนจะลาไปพร้อมกับคุณสมศักดิ์ทิ้งหนังตัวอย่างมันๆให้ท่านผู้ชมรับชมครับวันนี้ขอบคุณคุณสมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมพิญโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆเนี่ยไม่ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะแต่เขาแวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านผม
ครับ ครับ
คือคุณทักษิณต้องก้าวข้ามหลายๆเรื่องไปก่อน ถ้าคุณทักษิณก้าวข้ามหลายๆเรื่องไปได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสที่จะคบกันได้ โอกาสที่คบกันได้
เรื่องอะไรที่ต้องก้าวข้ามครับ
เรื่องที่ก้าวข้ามคือคุณทักษิณจะต้องยอมรับหลักนิติรัฐก่อน เรื่องที่สองคุณทักษิณต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้น จะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็ยังจะต้องมีพระมหากษัตริย์เป็นพระผู้ปกครอง ส่วน จะปกครองในรูปแบบไหนวิธีการปกครองยังไงอีกเรื่องหนึ่ง นะและคุณทักษิณต้องพิสูจน์ตรงนี้ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยคำพูด ก้าวข้ามเรื่องที่สอง เรื่องที่สามคุณทักษิณต้องก้าวข้ามว่าจากนี้ไปคุณทักษิณพร้อมที่จะทำงานให้กับส่วนรวมไม่ใช่ให้กับญาติพี่น้องให้กับครอบครัวตัวเองหรือให้กับแก๊งตัวเอง ผมคิดว่าสามเรื่องนี้ถ้าคุณทักษิณก้าวข้ามเนี่ย ผมกับเขาเนี่ยยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขาก้าวข้ามสามเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นผลดีกับเขานะไม่ใช่ผลดีกับผม
ได้ข่าวว่าคุณสนธิ ลิ้มทองกุล ประกาศว่า ถ้า ผมก้าวข้ามสามอย่างต่อไปนี้ ยินดีที่จะกลับมาเป็นเพื่อนผมใหม่ เขาบอกว่า ประเทศไทยต้องเป็นนิติรัฐ ความจริงมันตอนระหว่างผมอยู่เนี่ยมันไม่ใช่นิติรัฐธรรมดามันนิติธรรมด้วยต่างหากนะครับทั้งนิติรัฐและนิติธรรม แล้วบอกว่าผมต้องจงรักภักดีต่อสถาบัน ปะโถผมนี่แหละ เป็นผู้ที่ถวายความจงรักภักดีในทุกอย่างเพราะความที่ผมเป็นคนกตัญญูรู้คุณและมีความจงรักภักดีต่อเจ้านายมาโดยตลอด แต่มองไม่เห็นกันเอง แล้วเขาก็บอกว่าอันที่สามคือว่าให้ผมทำให้ส่วนรวมไม่ได้ทำให้ครอบครัวถ้าผมไม่ทำให้ส่วนรวมแล้วทุกวันนี้พี่น้องยังจะรักยังจะรอผมกลับบ้านอีกเหรอครับ ต้องบอกคุณตอนนี้ว่าทั้งสามประการนี้ผมได้ก้าวข้ามไปนานแล้ว